ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ผมตุ๊กตุ๊ก family ก็อยู่ที่เมืองท่าแขก แขวงคำม่วนสปปลาวนะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปหาน้องหล้านางนะครับ สาวงามแห่งเมืองหินบูน บ้านนาโพธิ์นะครับผม วันนี้ฝากติดตามการเดินทางด้วยนะครับ สบายดี
สบายดี
ครับ มื้อนี้ก็มาเยี่ยมน้องหล้านางอีกมื้อหนึ่งนะครับนี่ กินข้าวเที่ยงแล้วบ่นี่
ยัง
ยัง พอดี
ตำบักแตงสองสาม
โอ้ พอดี มื้อนี้มาเยี่ยมน้องหล้านางก็มีของฝาก เอาเนื้อ บ้านเฮาเอิ้นซี้นดาดเนาะ อยู่นี่เอิ้นซี้นดาด บ้านอยู่ไทยเขาเอิ้นหมูกระทะ เอามาฝากน้องหล้านาง ก็จะย่างกินนำกัน ก็จะมี นี่ หน้าหนาวแล้วครับนี่ โฆษณาให้เลยวาสลีนนี่ครับ เอามาฝากนำ อ๋อ ครับผม มาเบิ่งดู มีหยังแหน่ ไปเปิดเบิ่งนะ หน้าหนาวแล้ว ผิวแห้ง เอามาฝาก โอ้ นี่ครับ
อ๋อ เต็มเลย
มีกุ้งกิโลหนึ่ง แล้วก็ชุดเครื่องย่างหมูกระทะครับ ซื้อกระทะใหม่นำ บักใหญ่เลย เอาไว้ให้น้องหล้านางใส่ย่างอยู่บ้านนำ เอาปลาเฮาไปย่างกิน สบายดีครับ สวัสดีครับ
สบายดี
โอ้ ช่องใดก็ครับผมนี่
เอก
ช่องลุงเอก ช่องลุงเอก ช่องใหญ่
เอกคนเดินทางเด้อ
เอก ช่องลุงเอกคนเดินทางบ่ครับ
ครับ
นี่แหละครับ ผู้นี่ล่ะที่มาค้นพบน้องหล้านางบ่ครับนี่ ถ่ายคนแรกเลยบ่ครับนี่
น่าจะมีคนอื่นถ่ายอยู่ แต่เขาบ่ได้เอาไปลง ยังบ่ดังครับ
นี่แหละครับ
มาพ้อเพิ่น มาตอนน้ำฝนตกก็สิไปแล้วน้ำมันเต็มเลยไปบ่ได้
อ๋อ
ก็เลยแวะมาถ่ายเพิ่นอยู่นี่
โอ้ นี่แหละครับ
ก็เลยโชคดีได้พ้อน้องหล้านาง ก็เลยถ่ายเพิ่น ขอพ่อกับแม่เพิ่นได้ถ่าย ก็เลยดังเลยเพิ่นน่ะ
น้องหล้านางดังย้อนเลย ไอ้เพิ่นนี่แหละครับ ลุงเอกคนเดินทางนะครับ
เออ
เพิ่นก็มาค้นพบช้างเผือก เชือกงามเลย
เออ ดังแล้วตอนนี้
สาวคำม่วน
ดังที่สุดในประเทศลาวแล้วที่ตอนนี้เด็กน้อยฮะ เออ บ่น่าเชื่อว่าเด็กน้อยบ้านนอกบ้านนาสิดังขนาดนี้เลย ดังคัก
เพิ่นก็น่ารักอีหลี งามอีหลีครับ
เออ ทุกแพลตฟอร์ม ก็อย่าลืม FC ของกันอ้ายตุ๊กเนาะ ไปติดตามน้องหล้านางกันเด้อ
ครับผม
ช่วยๆดันแน่นะ
ผมก็เพิ่งหา
หล้านางสาวหินบูน
ครับผม
เพราะว่าอันหล้านางสาวหินบูนเนี่ยก็คือ ผมเนี่ยเป็นคน มาบอกให้เพิ่นเฮ็ดช่อง
ครับ
กี้เพิ่นก็บ่อยากเฮ็ดดอกอาย
ครับ
ก็เลยมาหาเทื่อที่สองก็เลยบอกว่าเอาเฮ็ดซะเทื่อที่3มาตอนมาผู้เดียวฮะ
ครับ
มาผู้เดียวมาเป็นการส่วนตัวก็เลยบอกว่ามาตั้งชื่อช่องให้
ครับ
เป็นช่องเลือกชื่อให้เพิ่นเลยชื่อช่องหลานนางสาวหินบูน
ครับผม
มาเฮ็ดช่อง YouTube นี่ครับ
จะได้ FC ฝากติดตามช่องเพิ่นเด้อครับ
ฝากติดตามน้องหลานนางแน่
ผมก็ฝากนำเด้อ
ก็อย่าลืมมัน
ช่องตุ๊กตุ๊ก family เด้อครับเด้อ
ตุ๊กตุ๊ก family เนาะ
ครับ
อย่าลืม
เอาจังได๋ก็กินไอ้กินเนื้อย่างนำกันเด้อครับมื้อนี้
โอเคโอเค
ครับผมครับ ขอบคุณครับ น้องหลานนางได้กินไอ้ซี้นดาดดูบ่นี่
บ่ได้กิน
ฮะ
บ่ได้กิน
เอ้าบ่เอาอยู่ร้านก็บ่ได้ไปนั่งกินเลยบ่กินครั้งล่าสุดโดนแล้วบ่นี่
เทกับเจ้าทาย
เออ กินครั้งล่าสุดนานหรือยัง
บ่ได้กินเลย
บ่ได้กินเลยป๊าดครับมื้อนี้คือนี่แต่
กินส่วนหลังกินแต่สุกี้
กินแต่สุกี้มันเฮ็ดง่าย
มีแบบนี้บ่ได้มี
แบบเป็นชุดจังซี่ได้บ่ได้นี่เลยเนาะเอ้ยบ่เอ้ยพี่ครับ ทั้งกุ้งทั้งเนื้อตอนนี้ก็กำลังเตรียมเครื่องครับซอยผักซอยหยังก่อนได้ของแซ่บมาตอนน้องหลานางได้มื้อนี้โอ้อยู่ร้านอยู่หยังก็บ่เคยไปกินเลยบ่โอ้ยเนาะเพิ่นอยู่ไกลเนาะคือว่ามื้อนั้นไปเที่ยวได้หยังแน่ล่ะ ไปเที่ยวในเมือง
ฮะ
มื้อนั้นไปเที่ยวในเมืองได้หยังแน่
ได้กิบ
บ่ได้แต่กิบเบิดเงินจักร้อย
ฮะ
ไปเที่ยวในเมืองเบิดเงินจักร้อย
200
บ่โอ้ยไปเที่ยวในเมืองมีเงิน200ใส่เบิดอยู่บ่ล่ะ
ฮะ
ใส่เบิดอยู่บ่
เหลือ
บ่ <laughs> ได้แต่กิบบ่นี่บ่กิบใส่ผมนี่บ่
กิบได้ซื้อแต่กิบ
ตอนนี้ก็ซอยผักซะก่อนครับซอยใส่ซ้ำนั่นแหละน้องหลานนางมาบ่เคยได้กินชุดจังซี่เลยได้กินได้แสดงว่าจากไทยนี่กินครั้งแรกเลยเด้สินี่เนาะ
โดย
โอ้ยเอาคักๆเด้อซื้อหิวมาจากไทยมาฝากเพิ่นเลยครับเพิ่นก็ขายเครื่องของเพิ่นหลายอยู่เป็นแม่ค้าแต่น้อยเด้อครับนี่เป็นแม่ค้าแต่น้อยแต่ว่าบ่ค่อยได้เข้าไปในเมือง
มันคืออะไรวะ
เออ ปาดโลด เฮาซื้อมาเป็นหัวอาจจะกินยากจักหน่อยครับ ต้องมีกรรมวิธี ปกติถ้าเฮาไปกินก็ เขาจะเป็นชุดเรียบร้อยเลย ปาด แต่ว่าเฮาซื้อมาแต่มื้อวาน เฮาต้องซื้อเป็นหัวมา แวะกะหล่ำกับผักบุ้งนี่ซื้อมา จอดซื้ออยู่ลาวนี่แหละ ผักบุ้งก็มัดละ 3,000
หั่นอะไรก็ได้นะ
เออ หั่นน้อยๆ เลย แบบใดก็ได้ ว่าแต่มันลงในร่องมันได้
เอาไปป้อนอีกนี่ครับ เอาไปโรงเรียน
อ้าว ใกล้จะได้กินแล้วครับ บาดนี้ น้องหล้านางเอากุ้งลงแล้วครับ บาดนี้ เอากุ้งลง โอ้ โอ้ ตอนนี้ก็กินข้าวเที่ยงพอดีครับ บ่ายโมงแล้ว แต่ว่ามากินข้าวเที่ยง เป็นเมนู
น้ำจิ้มเด้คือบ่ใส่
เป็นเมนูไอ้หมูกระทะครับ อยู่ทางบ้านเจ้าเอิ้นหยังหมูกระทะ
คือบ่ใส่ให้
ซี้นดาดครับ โอ้ มีทั้งกุ้ง มีทั้งเนื้อ
ใส่ของไผ
เออ เดี๋ยวใส่นี่แหละ นี่ก็น้องชายเพิ่น ชื่อหยังก่อนนี่ ผู้นี้คือเว้าเก่งแท้นี่
อยากกินแล้วเดี๋ยวกล้องเราอยากกิน
ฮะ ผู้นี้ชื่อว่าจังใดนี่
คำ
ชื่อคำ เป็นไผ เป็นน้องบ่ น้อง
เอ้ยละนาง
น้องสาวหล้านางเด้อครับนี่ น้องชายเพิ่นเด้อนี่ มี
ถ่ากินหยังเนี่ย ถ่ากินหยัง
ใจเย็นๆ พูดน่ะ น่ะ อยากได้กินหมูกระทะ เคยกินแล้วบ่หมูกระทะ เคยบ่
เคย
เคยอยู่เพิ่นว่า ไปกินอยู่ไส ไปกินอยู่ไส
เคยกินอยู่ท่าแขก
กินอยู่ท่าแขก นี่ก็มาเลี้ยง
ซื้อมาให้ชุด ไผนี่เนาะ
อ้าว ก็ซื้อมาให้เจ้ากินนี่เด้
ซื้อมาให้ข้อย
เออ
กิน
กินนำกัน
สายหลุด
ฮะ
นั่นน่ะ สายหลุด
บ่ ไปขึ้นหลุด
สายหลุด
ไปหลุดอยู่ไสล่ะ หายเลยบ่
อยู่นำกระเป๋าแม่
เออ
นำกระเป๋า
เออ เออ
พัดลม
โอ้ พัดลม ตัวนี้คือบ่หลุด ปัญหาของเฮาใส่นี่พุ่นน่ะ เป็นปีแล้วยังบ่ทันได้หลุดอยู่นี่
โอ้โห เติ้ล
ตอนนี้ก็กำลังรอให้มันสุกอย่างเดียวครับ น้องหล้านาง มีโอกาสได้มากินหมูกระทะกับน้องหล้านางได้ครับ
เฮ็ดถล่มนี่เนาะ
เป็นจั่งใดน้อ
แซ่บ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
โอ้ น้องหล้านางว่าแซ่บ เป็นจั่งใด แซ่บเนาะ น้ำจิ้มไทยกับน้ำจิ้มลาวต่างกันบ่
จิ้มมันแน่
แซ่บเนาะ กุ้งตัวใหญ่ๆ เลยเนาะ
แซ่บ
เอ้า คือกุ้งมังกรมา
กุ้งนี่ก็ดีแล้วล่ะ ก็แซ่บคือกันแหละ
เอ๊ะ
น้องหล้านางได้กุ้งตัวบักใหญ่เลย ยกมือเลยเพิ่น มื้อนี้มีหมูกระทะ ซื้อกุ้งมาอีกกิโลหนึ่ง น้องหล้านางมักกุ้งบ่ มักอยู่บ่ แกะกุ้งตัวบักใหญ่ได้ครับนี่ สุดยอดบ่ สุดยอดเลยเพิ่น ยกนิ้วเลยเพิ่น พี่ เปิดเต็มหม้ออยู่เลยครับ มาเด้อ มากินนำกันเด้อครับ FC ทุกคน
บอก
เอา ริน รินให้ลุงเพิ่นเลย น้องหล้านางบริการเลยครับมื้อนี้
ความเด้อ พ่อเบิ่งเลยเด้อ
เจ้าจอก ไปไป ไปไป มาลิ้น เขาไปลิ้นในเฮือนแล้วจึง
เอาไม้
มื้อนี้พี่เจดมายาม นี่ได้หมากม่วงแล้วกะซี้นดาดเนาะ เฮากินไปแล้ว เฮาสิมากินหมากม่วงต่อ บัดนี้เฮาสิมาปาดกัน
หมากม่วงน้องหล้านางก็มักอยู่บ่นี่
มัก
แซ่บเนาะ
แซ่บ
เออ หมากม่วงหน่วยบักใหญ่จังได๋ครับนี่ แจ่วก็แซ่บ แจ่วนี่เอาไปฝากผู้ใดนี่ ติดใจเบิดผู้สาวลาวนี่ น้องหล้านางก็มักอยู่บ่แจ่ว
มัก
กินซี้นดาดแล้ว อิ่มแล้วก็มีหมากม่วง มีส้มเขียวหวานมาฝากเพิ่นเด้อครับ ตะเว็นก็มี ตะเว็นก็เอามาแต่ไทยเลย
แซ่บนะ นี่เฮาปาดกัน ใกล้สิหมดแล้ว ใกล้สิหมดแล้ว ปาดหม่องนี้ออกก่อน
ม่วงกำลังเพิ่มพอดีเด้นี่ กำลังกินแซ่บเนาะ
เอาน้ำมาล้างก่อน
โอ้ย บักม่วงเป็นตาแซ่บเนาะหล้านางเนาะ แซ่บ
แซ่บ
มื้อนี้มีครบเครื่องเด้อครับ มีกินซี้นดาดแล้วก็มีบักม่วง มีบักส้ม มีตะเว็นมาฝากเพิ่น
ไปถ่ายตอนกินบาดนี้
เอาแก้มเอาไข่ลงแก้ม
อ้าว สบายดี ไปใส่มา
ปาดหน่วยเดียวก็ได้ดอก อีกหน่วยหนึ่งเอาไว้ฝากแม่เจ้าซะ มันหน่วยใหญ่อยู่หน่วยนี่
เสื้อเสื้องาม
ก็มากินหมากม่วง
แจ่ว แจ่วคือเป็นตาแซ่บคักแท้ครับนี่ ของต้อน ของฝากของต้อนน้องหล้านาง
มากินเนาะ มาได้มากิน
เป็นจังใดล่ะนาง แซ่บอยู่บ่ เห็นเพิ่นกินก็น้ำลายไหลแล้วครับ มันเป็นตาแซ่บคักอีหลี ของมักเด้อเพิ่นว่า สำหรับคลิปมากินไอ้ซี้นดาดกับน้องหล้านางก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family ด้วยเด้อครับ มีหยังก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เด้อครับผม สวัสดีครับ บาย